สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาแบ่งปันวิธีพับเหรียญโปรยทานแบบนี้นะคะเพื่อนๆ น่ารักน่ารักง่ายๆ เพื่อนๆก็ทำได้นะคะ เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง ก็มีเหรียญนะคะที่เราจะใช้แล้วก็มีกรรไกร ริบบิ้นที่เราจะใช้วันนี้นะคะ ริบบิ้นที่เราจะใช้วันนี้ จะใช้ขนาด สิบสอง มิล จำนวนสามเส้นนะคะ ความยาวอยู่ที่หกสิบเซนนะคะเพื่อนๆ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราก็จะตัดริบบิ้นให้เป็นปลายแหลมแบบนี้ทั้งสองข้างนะคะ ทั้งสองข้าง เสร็จแล้วเราก็พับครึ่งค่ะ พับครึ่ง พับลงมาแบบนี้นะคะ ให้เหลือไว้ประมาณสามเซนนะคะ แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็บีบให้กระชับนะคะ บีบให้กระชับ ให้เป็นรอยชัดเจนนะคะ แบบนี้นะคะ ขั้นตอนถัดไปเราจะวางริบบิ้นไว้สองเส้น หยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ แนวตั้งแบบนี้ให้ด้านยาวอยู่ด้านบนนะคะ เส้นที่สอง เส้นที่สองนะคะ นำมาคล้องเส้นที่หนึ่ง โดยให้ด้านยาวอยู่ด้านบนนะคะ เส้นที่สาม เส้นยาวยังคงอยู่ด้านบนนะคะ สอดลอดผ่านเส้นที่หนึ่ง ดึงเส้นที่สองผ่านช่อง แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงให้กระชับเลยค่ะ ดึงให้กระชับเลย นะคะ เราก็จะได้ฐานสามแบบนี้แล้ว เป็นรูปจั่วนูนแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ขั้นตอนถัดไปเราจะใช้เส้นด้านบนทุกเส้นนะคะ โดยการเริ่มทำฐานหกนะคะ ด้านล่างเราจะพับขึ้นเฉียงแบบนี้นะคะ ไปทางขวา เส้นนี้จะพับเฉียงไปทางด้านซ้ายแบบนี้นะคะ เส้นที่สามเราจะนำมาสอดลอดผ่านเส้นนี้นะคะ ผ่านได้เลยค่ะ พอเส้นริบบิ้น ก็ดึงได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ ดึงให้กระชับแล้วบีบริบบิ้นค่ะ แบบนี้นะคะ ขั้นตอนถัดไป เราจะยกริบบิ้นขึ้นมาสามเส้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม โดยทับเรียงกันแบบนี้นะคะ ขั้นตอนถัดไปเราจะวางริบบิ้นลงให้ครบสามเส้น แล้วก็จะ หยิบริบบิ้นด้านล่างขึ้นมาไว้สามเส้นสลับกันนะคะ เราจะใช้เส้นที่อยู่ฝั่งขวามือเส้นล่างสุด วางลงไปค่ะ แล้วก็หยิบขึ้นมาแทนหนึ่งเส้นนะคะ เราก็หยิบลงวางอีกหนึ่งเส้น หยิบขึ้นมาแทนหนึ่งเส้น ริบบิ้นในมือเราก็ยังคงเหลือสามเส้นเหมือนเดิมนะคะ เส้นถัดไป เราก็จะวางลงไปอีกหนึ่งเส้น หยิบด้านล่างขึ้นมาแทนหนึ่งเส้นแบบนี้นะคะ ริบบิ้นในมือของเราก็ยังเหลือสามเส้นเหมือนเดิมนะคะ ขั้นตอนถัดไปนะคะเพื่อนๆเราก็จะวางริบบิ้นลงไปอีกหนึ่งเส้นนะคะ เราจะให้ริบบิ้นในมือเหลือแค่สองเส้น วางเส้นที่อยู่ฝั่งขวามือและเป็นเส้นที่อยู่ล่างสุดนะคะ วางลงไปเลยค่ะ วางไปแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะนำเส้นที่อยู่ฝั่งขวามือเส้นคือเส้นนี้นะคะ สอดลอดผ่านช่องนี้นะคะ สอดลอดผ่านแบบนี้ นะคะ แล้วเราก็ยังเหลือริบบิ้นอีกหนึ่งเส้น เราจะนำมาสอดลอดผ่านสองเส้น โดยผ่านเส้นนี้กับเส้นนี้นะคะ สอดเลยค่ะ อย่าให้ริบบิ้นบิดนะคะเพื่อนๆ แบบนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้ก็ดึงให้กระชับเลยค่ะ ดึงให้กระชับแบบนี้เลย นะคะ ดึงให้กระชับแบบนี้เลย เราจะได้แบบนี้นะคะเพื่อนๆ เราจะได้ ถ้าเราทำถูกนะคะ เขาจะหมุนเป็นเกลียวแบบนี้นะคะ เส้นจะไม่เรียงซ้อนกันนะคะ เส้นจะไม่ซ้อนกัน ดึงให้กระชับเลยค่ะ พลิกกลับด้านนะคะเพื่อนๆ พลิกกลับด้านมาค่ะ จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ดึงพอกระชับนะคะ ขั้นตอนถัดไปเราจะเลือกเส้นไหนก็ได้นะคะ เราจะเลือกเส้นนี้นะคะ ให้วางผ่านไปแบบนี้นะคะ ผ่านไปสองเส้นนะคะ หนึ่ง สอง ผ่านไปสองเส้นแบบนี้นะคะ เส้นถัดไปเราจะเริ่มทำเส้นนี้นะคะ ก็ผ่านหนึ่ง สอง พาดลงไปแบบนี้นะคะ เส้นที่สาม ก็พาดลงไปแบบนี้นะคะ พาดไปสองเส้น เส้นนี้ก็เช่นกันค่ะ เราก็พาดไปแบบนี้เลย นะคะ ริบบิ้นของเราก็จะเหลืออยู่สองเส้นนะคะ แบบนี้ ริบบิ้นเราจะเหลืออยู่สองเส้น เราจะนำเส้นนี้นะคะเพื่อนๆ เส้นนี้ เส้นที่อยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ นำมาสอดลอดผ่าน เส้นนี้นะคะ นำมาสอดลอดผ่านเส้นนี้ เส้นที่อยู่ติดกับเส้นที่เราวางลงไปเส้นสุดท้ายเมื่อกี้นะคะ คือเส้นนี้ เราก็สอดผ่านเลยค่ะ เราจะเหลือริบบิ้นอีกหนึ่งเส้นนะคะ เราจะนำมาสอดลอดผ่านเส้นที่หนึ่งเส้นที่สองนะคะ เราจะสอดลอดผ่านสองเส้นแบบนี้นะคะ ดึงค่ะ เราก็จะได้เป็นเกลียวหมุนแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ริบบิ้นจะต้องไม่ซ้อนกันนะคะ ไม่ทับซ้อนกัน จะเรียงไปเป็นเส้นนะคะ แล้วเกลียวของเราก็จะหมุนตามกันแบบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆทำถูก พลิกกลับด้านค่ะ พลิกกลับด้านนะคะ เราจะสอดเก็บอีกทีนึงนะคะเพื่อนๆ สอดเก็บนะคะ โดยข้ามไปสองเส้นแบบนี้นะคะ สอดผ่านแบบนี้ เพื่อนๆจะใช้เส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ สอดลอดผ่านแบบนี้ สอดลอดผ่านแบบนี้ ทุกเส้นเลยนะคะ เพื่อนๆทั้งหกเส้น เพื่อความกระชับของเหรียญอีกทีนึงนะคะ ทุกเส้นเลยค่ะ หมุนไปเรื่อยๆ สอดผ่านสองเส้น สอดผ่านสองเส้น เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้แบบนี้ ถ้าเราสอดเสร็จนะคะ ริบบิ้นเขาจะลงไปข้างล่างทุกเส้นแบบนี้ แล้วเกลียวเขาก็จะหมุนตามกันแบบนี้ เส้นทุกเส้นจะไม่เรียงซ้อนกันนะคะ พลิกกลับมาค่ะเพื่อนๆ พลิกกลับมาแบบนี้นะคะ ขั้นตอนถัดไปนะคะ ขั้นตอนถัดไปเราจะทำในส่วนของเกสรนะคะ กลีบแบบนี้นะคะ เพื่อนๆจะหยิบเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ โดยบิดมาแบบนี้นะคะเพื่อนๆ บิดมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ยกขึ้นหักมุมลงแบบนี้ แล้วก็สอดตรงช่องนี้นะคะ สอดแบบนี้ แบบนี้นะคะ สอดตรงช่องนี้แบบนี้ เส้นถัดไปเราจะทำหมุนไปทางขวานะคะเพื่อนๆ หมุนแบบนี้นะคะ หมุนแบบนี้ เสร็จแล้วด้านปลายโค้งลงแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ก็สอดนี่เลย แบบนี้นะคะ ขั้นตอนถัดไป หมุนไปข้างหลังนะคะ โค้งปลายลง สอดค่ะ หมุนไปด้านหลัง โค้งปลายลง สอดค่ะ หมุนไปด้านหลัง โค้งปลายลง สอดค่ะ หมุนไปด้านหลัง โค้งปลายลง ที่สอดเขาจะหลบอยู่ตรงข้างในนี้นะคะเพื่อนๆ เราก็สอดเลย แบบนี้นะคะ เราก็ได้แล้ว จัดกลีบให้สวยงามค่ะ จัดกลีบให้สวยงามนะคะ จัดกลีบให้สวยงามเลย กลีบไหนที่ตึงจนเกินไปเราก็คลายกลีบออกมานะคะ แบบนี้นะคะเพื่อนๆ เราจะได้กลีบแบบนี้ บัวสวรรค์นะคะ แบบนี้นะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านเลยค่ะเพื่อนๆ พลิกกลับด้านแล้วก็สอดเก็บนะคะ เพื่อนๆจะเลือกเส้นไหนก่อนก็ได้ สอดเก็บผ่านไปสองเส้นปกตินะคะ แบบนี้หนึ่ง สอดผ่านแบบนี้เลยค่ะ ทุกเส้นเลยนะคะเพื่อนๆ ทุกเส้นเลยค่ะ แบบนี้เลย พอเราสอดเสร็จนะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็นแบบนี้ เกลียวเขาก็จะหมุนตามกันแบบนี้นะคะ นะคะ พลิกด้านนี้กลับขึ้นมา เราก็จะได้แบบนี้นะคะเพื่อนๆ เราจะได้แบบนี้ นะคะ เราก็ตัดส่วนที่เหลือออกได้เลยค่ะ ตัดส่วนที่เหลือออกได้เลย แบบนี้นะคะ แบบนี้เลย เราก็ได้แบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆ เกสรดอกบัวของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนถัดไปนะคะเพื่อนๆ เราก็จะตัดริบบิ้น นะคะ เราจะทำในส่วนของเกสรด้านนอกนี้นะคะเพื่อนๆ เราก็จะตัดริบบิ้นมา จำนวนหกเส้นนะคะ จำนวนหกเส้นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ จำนวนหกเส้น แล้วด้านนี้เราก็จะไม่ให้แหลมมากนะคะ เพราะว่าเราจะมาสอดต่อกับเกสร ส่วนด้านนี้เราจะตัดแหลมนะคะ แบบนี้เลย เรามาเริ่มสอดกันเลยค่ะ แบบนี้นะคะเพื่อนๆ เราจะสอดเข้าไปตรงนี้นะคะ เราจะเอียงหน้าดอกมาทางขวามือ แล้วนำสอดเข้าไปแบบนี้ หันริบบิ้นด้านกากเพชรขึ้นมานะคะ แบบนี้นะคะ ริบบิ้นของเรานะคะที่ตัดมาจะใช้ความยาวอยู่ที่ สามสิบห้า เซนนะคะ เป็นริบบิ้นตา ที ดับเบิลยู กากเพชรแบบใสนะคะ กากเพชรแบบใสขนาด สิบสอง มิล ความยาวอยู่ที่ สามสิบห้า เซนนะคะ เราก็นำมาสอดเลยค่ะ สอดเข้าไปแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ จะสอดให้เขาทะลุมาถึงนี่เลยนะคะ เพื่อให้มัน แน่นนะคะ ไม่ลื่นหลุดนะคะ เราจะสอดให้ครบทั้งหกเส้นเลยค่ะ แบบนี้นะคะเพื่อนๆ สอดไปเลยค่ะ แบบนี้เลย แบบนี้นะคะ สอดเข้าไปลึกๆ เพื่อว่าจะไม่ให้ ริบบิ้นเขาลื่นหลุดออกมานะคะ แบบนี้นะคะ สอดให้ถึงนี่เลยนะคะ สอดให้ครบทั้งหกเส้นเลย แบบนี้เลย สอบทั้งหกเส้นเสร็จนะคะ เพื่อนๆก็จะได้แบบนี้นะคะ ครบหกเส้นแล้วนะคะ เพื่อนๆก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ ขั้นตอนถัดไปเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราก็จะหมุนริบบิ้นแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ หมุนแบบนี้นะคะ หมุนริบบิ้นแบบนี้ เสร็จแล้ว เราก็บิดริบบิ้นลงไปด้านล่างแบบนี้นะคะ แบบนี้ เราก็จะสอดตรงช่องนี้นะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ สอดช่องนี้นะคะ หมุนมาแบบนี้นะคะ หมุนมาแบบนี้ เสร็จแล้วก็ดึงปลายริบบิ้นโค้งลงค่ะ สอดตรงนี้ จะได้แบบนี้นะคะเพื่อนๆ จะได้แบบนี้ เส้นถัดไป หมุนมาด้านหลังหงายเส้นขึ้น โค้งปลายลง สอดค่ะ เขาจะเป็นเกลียวโค้งตามกันแบบนี้นะคะ เส้นถัดไป หมุนไปด้านหลัง แบบนี้นะคะ แล้วก็โค้งปลายเส้นลง สอดค่ะสอดแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย เราจะได้เกลียวแบบนี้ ปิดไปด้านหลัง ม้วนปลายลง สอดค่ะ บิดเกลียวไปด้านหลัง โค้งปลายลง สอดค่ะเส้นสุดท้ายแล้วนะคะเพื่อนๆ หมุนเกลียวไปหมุนไปด้านหลัง โค้งปลายลง สอดค่ะ เราก็จะได้เกลียวแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เราก็จัดให้สวยงาม ระยะกลีบให้เท่ากันนะคะ กลีบไหนที่ตึงจนเกินไปเราก็หย่อน นะคะ ให้ได้แบบนี้ ให้ได้กลีบแบบนี้ทุกๆอันนะคะ แบบนี้นะคะ ถ้ากลีบไหนที่มัน หย่อนจนเกินไปเราก็ตึงนะคะ ดึงให้กระชับ นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆ ขั้นตอนถัดไป เพื่อนๆจะใช้เส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ เส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ เราจะหมุนแบบนี้นะคะเพื่อนๆ บิดเส้นริบบิ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็หมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบ หนึ่งรอบ สองรอบนะคะ หมุนรอบตัวเองสองรอบนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วกดไว้แบบนี้นะคะ ส่วนเส้นนี้นะคะเพื่อนๆ เราก็ ส่วนเส้นนี้เราก็พลิกขึ้นมา โค้งปลายลงแบบนี้ เราจะสอดตรงนี้นะคะ สอดตรงนี้ แบบนี้ แบบนี้นะคะ เราจะได้เป็นเกลียวแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เราจะได้เป็นเกลียวแบบนี้ นะคะ ได้เป็นเกลียวแบบนี้ เส้นถัดไป หมุนนะคะเพื่อนๆ หมุนเส้นนี้ หมุนมาด้านขวา บิดรอบตัวเองหนึ่งรอบ นะคะ บิดรอบตัวเองสองรอบนะคะ แบบนี้ แล้วก็กดไว้นะคะ ได้หมุนรอบตัวเองสองรอบแล้วกดไว้ นะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้แล้วนะคะ ได้แบบนี้แล้ว เราก็จับเส้นมา หงายขึ้น แล้วก็คว่ำปลายลงนะคะ หงายขึ้นแล้วคว่ำปลายลง สอดค่ะ แบบนี้นะคะ เราจะได้เป็นเกลียวแบบนี้ แบบนี้นะคะ เส้นถัดไป หมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบ หมุนรอบตัวเองสองรอบ นะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วก็พลิกเส้น หงายขึ้น แล้วก็คว่ำคว่ำลงแบบนี้นะคะเพื่อนๆ พลิกเส้นแล้วก็หงาย แล้วก็คว่ำลง แล้วก็สอดค่ะ แบบนี้นะคะ จะได้เป็นเกลียวหมุนตามกันแบบนี้ หมุนรอบตัวเองค่ะ หนึ่ง สอง นะคะ หมุนรอบตัวเองสองรอบนะคะ หมุนรอบตัวเองสองรอบ นะคะ แล้วก็พลิกนะคะ พลิกแล้วก็ทำแบบนี้นะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ บิด นะคะ เสร็จแล้วก็นำมาสอดช่องนี้เลย ทำแบบนี้ไปจนครบหกเส้นเลยนะคะ แบบนี้นะคะเขาจะเป็นเกลียวแบบนี้ อ่าทำช้าๆ หมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบ แบบนี้นะคะ หมุนรอบตัวเองแบบนี้หนึ่งรอบ เสร็จแล้ว หมุน หมุนแบบนี้นะคะ เพื่อนๆพลิกริบบิ้นแล้วก็หันปลายลงแบบนี้นะคะ สอดค่ะ แบบนี้นะคะ เส้นถัดไป หมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบ สองรอบ นะคะ ดึงริบบิ้นออกมา หงายเส้นขึ้น พลิกปลายลง สอดค่ะ พอเราทำครบแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะเพื่อนๆ จะได้แบบนี้ เราก็จะจัดกลีบนะคะ จัดกลีบให้สวยงามแบบนี้ ความตึงของแต่ละเส้นให้เท่ากันนะคะ ความตึงของแต่ละเส้นให้เท่ากัน แบบนี้นะคะ จัดกลีบให้สวยงาม จัดกลีบให้สวยงามเท่าๆกัน นะคะ เราจะได้กลีบแบบนี้ นะคะเพื่อนๆ ได้กลีบแบบนี้แล้ว ขั้นตอนถัดไป นะคะ ขั้นตอนถัดไป เราก็พลิกดอกขึ้นมาค่ะ พลิกหลังดอกขึ้นมาแบบนี้ เราจะสอดเก็บนะคะ สอดเก็บริบบิ้น สอดเก็บริบบิ้น แบบนี้นะคะ เพื่อให้กระชับอีกทีหนึ่ง ทุกเส้นเลยนะคะเพื่อนๆ สอดผ่านไปสองเส้น แบบนี้ นะคะ สอดผ่านไปแบบนี้ สอดให้ครบทั้งหกเส้นเลยนะคะเพื่อนๆ สอดให้ครบทั้งหกเส้นเลย แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ พอสอดเสร็จแล้วก็ดึงให้กระชับทุกๆเส้นค่ะ ดึงให้กระชับทุกเส้นเลย พอเสร็จแบบนี้แล้วเราก็กลับหน้าดอกขึ้นมาแบบนี้ค่ะ กลับหน้าดอกขึ้นมาแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ขั้นตอนถัดไปนะคะ พอเราพลิกหน้าดอกขึ้นมาได้แบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็จะ ทำขั้นตอนถัดไปนะคะ คือจะทำ ตรงส่วนนี้นะคะ กลีบตรงส่วนนี้นะคะเพื่อนๆ เราก็จะ พับริบบิ้นลงมาแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ดึงริบบิ้นลงมาแบบนี้นะคะ แล้วก็บิด นะคะ บิดคว่ำลงแบบนี้นะคะเพื่อนๆ บิดคว่ำลงแบบนี้ แล้วเราก็จะนำมาสอดตรงนี้เพื่อนๆเห็นไหมคะ กลีบเขาจะหลบอยู่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ อยู่ตรงนี้ ทำใหม่นะคะ ดึงริบบิ้นลงมา ดึงออกมาแบบนี้นะคะเพื่อนๆ บิด ลงมาแบบนี้ สอดค่ะ สอดตรงนี้เลยที่หลบอยู่ในนี้นะคะ เส้นเขาจะหลบอยู่ในนี้นะคะ ที่เราจะสอด แบบนี้นะคะ เขาก็จะบิดเป็นเกลียวนะคะเพื่อนๆ เอาใหม่เอาใหม่นะคะเพื่อนๆเอาใหม่นะคะ พับลงมาแบบนี้ นะคะ พับลงมาแบบนี้ โค้งมาด้านหน้าแบบนี้ สอดค่ะ ใหม่นะคะเพื่อนๆ ทันไหมคะ ดึงริบบิ้นมาทางนี้ โค้งปลายมาข้างหน้าแบบนี้ สอด เขาจะบิดเป็นเกลียวแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เขาจะบิดเป็นเกลียวแบบนี้ แบบนี้นะคะ จะได้เป็นเกลียวแบบนี้ แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ เส้นถัดไปทำช้าๆนะคะ ดึงเส้นมาทางนี้ นะคะเพื่อนๆ ดึงเส้นมาทางนี้ นี่จะเป็นด้านมันๆนะคะ พับปลายลงแบบนี้ นะคะ ก็สอดเลย นะคะ ที่สอดเขาจะหลบอยู่ในนี้นะคะ แบบนี้นะคะเพื่อนๆ จะเป็นเกลียวแบบนี้นะคะ เราก็จัด เป็นเกลียวแบบนี้ นะคะเพื่อนๆจะได้เป็นเกลียวแบบนี้ เอาใหม่ค่ะช้าๆนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้นะคะที่เราจะสอดเพื่อนๆเห็นไหมคะตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะเห็นไหมคะตรงนี้นะคะ เส้นนี้นะคะ ดึงริบบิ้นมาแบบนี้ นะคะมาทางขวา แล้วก็คว่ำริบบิ้นมาข้างหน้า สอดค่ะ แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ดึงริบบิ้นลงมาแบบนี้ คว่ำเส้นลงแบบนี้ สอดค่ะ ดึงเส้นมาทางขวา คว่ำเส้นลง สอดค่ะ ดึงเส้นมาทางขวา คว่ำปลายลง แบบนี้นะคะ เราจะได้แบบนี้เราก็จัดกลีบนะคะ ระยะห่างของกลีบ จัดแบบนี้ค่ะ ให้เป็นเกลียวแบบนี้นะคะเพื่อนๆให้เป็นเกลียวแบบนี้ แบบนี้นะคะ กลีบไหนที่หย่อนมากกว่าเพื่อนก็ดึง นะคะเพื่อนๆดึงแบบนี้ แบบนี้นะคะ ง่ายๆนะคะเพื่อนๆแบบนี้เลย พลิกดอกกลับมาค่ะ เราก็สอดเก็บได้เลยเส้นไหนก่อนก็ได้ค่ะเพื่อนๆสอดเก็บเลย นะคะสอดเก็บเลย แบบนี้นะคะ สอดเก็บทุกเส้นเลย สอดเก็บได้เลย ผ่านสองเส้นเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ แบบนี้นะคะ สอดเก็บทุกเส้น แบบนี้นะคะเพื่อนๆ เส้นสุดท้ายค่ะ สอดเก็บแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะเพื่อนๆ ดึงให้กระชับ แบบนี้ เราก็เสร็จแล้ว แล้วก็ตัดตัดออกได้เลยค่ะเพื่อนๆ ตัดออกได้เลย แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะเพื่อนๆ เหรียญโปรยทานของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้มาทำคลิปใหม่ๆให้เพื่อนๆดูอีกนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ